กลับเข้าสู่รายการคิดสร้างชาติทางสถานีโทรทัศน์ฟ้าวันใหม่นะครับกับวันที่เป็นวันแห่งการรอคอยของน้องๆจำนวนมากทีเดียวหลายร้อยทีมหรือว่าหลายพันชีวิตที่ส่งการประกวดเข้ามาในโครงการคิดสร้างชาติของเราครับวันนี้เดี๋ยวจะมีภาพบรรยากาศเต็มๆของการคัดเลือกนะฮะผู้เข้ารอบต่างๆจากใบสมัครของน้องๆด้วย
ค่ะ
ทั้งสองคนได้เป็นได้ได้ไปคัดเลือกด้วยเป็นไงบ้าง
ใช่ ไปอ่านแล้วก็รู้สึกประทับใจอ่ะ รู้สึกว่า
อืม
เอ้ย คนรุ่นใหม่นี่ใส่ใจประเทศก็ยังมีอยู่เยอะนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วรู้สึกว่าทางรายการเนี่ยเป็นช่องทางให้กับคนรุ่นใหม่เนี่ยได้นำเสนอความคิดของตัวเอง ซึ่งน้องๆหลายๆท่าน โดยเฉพาะน้องๆในต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะไม่ได้มีพื้นที่ในการนำเสนอค่ะ
ดีมากเลยค่ะก็
อืม ยังไง
โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะที่จะนำเสนอน้องพลอยอย่าลืมบอกน้องๆด้วยนะ
ใช่ เราต้องบอกกันก่อนเลยว่าวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ย น้องๆอาจจะดูใน Facebook ละ แล้วก็แบบ เอ๊ะ รายละเอียดอะไรยังไงเนี่ย อยากให้ติดตามชมรายการของเราคิดสร้างชาติในสัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวพลอยเองเนี่ยจะมาเป็นคนบอกรายละเอียดว่าน้องจะต้องมายังไง มากี่ มากันกี่คน แต่ว่าอะไรยังไงเนี่ย แต่ที่สำคัญที่สุดเลยอ่ะ พลอยต้องบอกว่าให้น้องๆโทรมา confirm ว่าตัวเองจะมาได้ในวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ย กับทางพี่ยานิน
ค่ะได้ก็คือน้องๆเนี่ยสามารถติดต่อทางพี่นินหรือพี่แววได้เลยนะคะที่เบอร์โทรนะคะของพี่นินจะเป็น ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ค่ะแล้วก็ทางพี่แววนะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง หก สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ นะคะหรือว่า message เข้ามาใน
อืม
inbox ของแฟนเพจเราก็ได้ค่ะ
ศูนย์หกหนึ่งหกหนึ่งหก
สี่สามเจ็ดศูนย์ของคุณแววค่ะ
สี่สามเจ็ดศูนย์แววแล้วก็ของยานิน
ของพี่นินจะเป็น ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ค่ะ
ครับ
เห็นพี่นินสวยๆน่ารักอย่างนี้อย่าลืมโทรเข้ามานะคะ
เราจะได้ เตรียมตัวเตรียมตัวเพื่อที่จะต้อนรับน้องๆนะคะจะได้ไม่ตกหล่นนะคะแล้วก็อาทิตย์หน้าพี่พลอยจะมาให้รายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ
ใช่
ครับเอาละครับช่วงนี้ก็ทิ้งท้ายด้วยภาพบรรยากาศของการคัดเลือกผู้เข้ารอบในโครงการคิดสร้างชาติซึ่งหลายๆคนก็ทุ่มเทจิตใจความคิดและก็ร่วมมือร่วมใจกันในการที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยของเราให้ดียิ่งขึ้นครับไปชมภาพบรรยากาศนั้นเลยนะครับพวกเราสามคนลาไปก่อนในวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลยครับ เดี๋ยวอาจารย์รับไปสักแถวเอาเรื่องเศรษฐกิจหรือเรื่องพลังงานหรือเรื่องอะไรดี หรือว่าแล้วแต่อาจารย์เลยโอเคโอเค
เรื่องอะไรก็ได้เอามาเลย เอาพลังงานมา
เอาพลังงานมาก่อน
พลังงานนะคะ
ก่อนอื่นก็คือดูว่าเป็นเรื่องพลังงานจริงหรือเปล่า <laughs> แล้วก็ แล้วก็ข้างใต้มันมีกระดาษรองไว้เฉยไม่เกี่ยว
อาจจะต่อด้วยเศรษฐกิจ
แล้วก็ แล้วก็เศรษฐกิจให้ให้อาจารย์เลย แล้วก็ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือดูดูว่าอยู่ควรจะอยู่ในแท่งนี้หรือเปล่านะแล้วก็แล้วก็ดูว่า yes นี่ที่เขาดูให้เบื้องต้นจะให้เขาติ๊กเลยเหรอ
ลองติ๊กดูก็ได้ค่ะ
อ่าโอเคแล้วเรามีกระดาษ กระดาษกระดาษติ๊กเรามีอันนี้อยู่ copy นี้อยู่ไหม
มีค่ะเดี๋ยวจัดให้
อ่างั้นจัดมาได้เลยเขาจะได้ติ๊กมา
เอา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 เลยนะโอเค
ไอเนี้ย ไอไอเนี้ย
ไหน
ดีแต่ผมไม่มีความรู้เลยว่าตกลงไอ้พลังงานจากแรงโน้มถ่วงโลกเนี่ยมัน
อ๋ออาจจะต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญ
อ้าวอาจารย์เป็น engineer ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แต่ว่าแต่ว่าเขาเขาเขียนเองว่าการนำพลังงานดังกล่าวผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นภารกิจสำคัญอันยิ่งใหญ่ซึ่งยังไม่ปรากฏว่ามีสถาบันใดในโลกด้วยนะนำมาคิดวิจัยเอออย่างนี้เลยนะ หากเราสามารถประสบความสำเร็จเป็นแห่งแรกก็จะเป็นประโยชน์แก่ประเทศไทยของเราเป็นอย่างยิ่งนี่นะ
อันนี้ได้คะแนนความคิดสร้างสรรค์นะอาจารย์
แต่ว่าในทีมเขาอ่ะมีคนหนึ่งไปแข่งฟิสิกส์ระดับประเทศนะ อืม
ใช่
ก็อาจจะเป็นเขาคนแรกเป็นคนค้นพบก็ได้เออเอาเอาหลักการฟิสิกส์มาค้นพบคนแรกก็ได้ ถ้าอย่างทฤษฎีไอน์สไตน์มันก็ชัดเจนว่า E เท่า เอ็ม ซี square ใช่ไหมแต่ว่าไอ้นี่มันมันไม่มีแบบนั้นเออ
ยังไม่มีทฤษฎีรองรับ อ่ะลองดูครับ
ให้เขามาพูดก่อน
ได้ได้ครับ
ดีไหม
ได้ครับ
เพราะเขามีอาจารย์ที่ปรึกษาด้วย
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องต้องคือก็ถือว่าผ่านแต่ว่าก็คือต้องเปรียบเทียบกับใบสมัครคนอื่นด้วยว่าว่าว่าเป็นยังไง
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ อันนี้ อันนี้พูดถึงเรื่องการพัฒนาการศึกษาของคนพิการ เราควรจะอยู่ให้เขาไปอยู่ใน ด้านสังคมไหม หรือจะไปอยู่ในด้านสาธารณสุข
มันจะไปในเรื่องของการศึกษา
คือคือผมอยากให้อยู่ในการศึกษาเพราะว่ามันเป็นมันเป็นการศึกษาเพื่อมันเป็นกลุ่มของการศึกษาสำสำหรับผู้ด้อยโอกาสทั้งหลายในสังคม
เหรอ ถูก
ไม่ว่าจะเป็นคนพิการคนในชนบทคนในอะไรทั้งหลายอะไรเงี้ยที่
อ่าฮะ ทำให้เยาวชนไทยทุกคนไม่ว่าจะผู้หญิงหรือชายได้มีความรู้เรื่องต้นเรื่องมวยไทย
อืม
เพื่อการใช้ป้องกันตนเอง ให้ปลอดภัยจากโจรผู้ร้าย อันนี้เป็นเรื่องการศึกษาหรือเป็นเรื่องอะไร
สอง
อาจจะเป็นเดี๋ยวนะเมื่อกี้ฟังไม่ทันเรื่องมวยไทยอ่ะ
สาธารณสุขมวยไทย
อ่ะ
วันนั้นเราพูดกันว่าเรื่องกีฬานี่เป็นเรื่อง
อยู่ในด้านอื่นๆค่ะ
อื่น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 ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมว่าต้องเคลียร์ทุกอันให้จบก่อน แล้วถึงจะรู้ว่ายุบได้หรือยุบไม่ได้ อย่างเช่นการศึกษาเงี้ย ถ้าเกิดสมมติการศึกษามันมียี่สิบที่ดีเนี่ย เราอาจจะยุบเราจะแบ่งเป็นสองแท่งคือแท่ง แท่งสมมติแท่งปฏิรูปครูกับแท่งการเรียนการสอนหรือแท่งไอ้แท่งโอกาสของเด็กหรืออะไรเงี้ย ความเหลื่อมล้ำของเด็กเงี้ยก็เป็นไปได้
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าการศึกษามันแบ่งไม่ได้แล้วอันอื่น หรืออันอื่นอาจจะมีเกินมีอะไรเงี้ยก็ต้องมาว่ากันอีกที
เรื่องโรงไฟฟ้าขยะ
อ่า
เรื่องโรงไฟฟ้าขยะก็พูดแต่เทคโนโลยีก็ก็ก็เหมือนกับที่ผมเคยอ่านแล้วก็บอกว่ามีเทคโนโลยีสองแบบ เช่นใช้ gasification หรือทำเป็น อาร์ ดี เอฟ ก็ขึ้นกับว่าจะเลือกแบบไหน
อ๋อโอเคเรื่องนี้ฟังแล้วโอเค
ใช่ไหมแล้วสุดท้ายก็จบลงว่าต้องส่งเสริมให้ใช้ขยะมาเป็นพลังงานมากขึ้น
อืมอืม
เออ เนี่ย มันก็ยังไม่ได้บอกทิศทางว่าว่าคุณจะเอายังไง
อืม
อีกอันหนึ่งก็บอกว่า เอ่อควรจะส่งเสริมงานทดแทนแล้วก็จบ
อืม
แล้วก็เสนอมาตรการเลยรณรงค์ให้ใช้พลังงานทดแทนอย่างจริงจัง ซึ่งซึ่งมันก็ยังไม่ sharp แต่มันก็พอโอในมาตรการ
อืม อืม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 
ถ้าดูจากมาตรการมันก็พอโอ
อืมอืม
ใช่ไหมแต่อีกอันหนึ่งเนี่ย มันดูแล้วมัน มันไปไม่ได้ เพราะว่าไม่มีตัวเลขไม่มีอะไรแค่บอกว่าพลังงานฟอสซิลจะ หมดไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็จะไปกดดันปตทไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องส่งเสริมให้ ติดตั้ง solar roof ตามหลังคา เอ่อออกคูปองส่วนลดให้ทุกครัวเรือนมาใช้
คูปองส่วนลดอะไรฮะ
ซื้อแผง solar roof แผงโซลาร์เซลล์ติดหลังคา
เหมือนดิจิตอลทีวีอย่างเงี้ยเหรอ ไม่เร็วนะ
เออ ก็มันคล้ายๆกันไงสองอันเนี่ย
อ่าฮะฮะฮะ
แต่อันนี้มันมีมาตรการเยอะกว่า
ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นก็คือว่ามันมันยังไม่
เข้าใจ ยังไม่โดน
อืม
คนเดียวก็ได้
อายุสิบสามปีเองอะแต่ว่า
ครับ
เขียนเรื่องเนี้ย สืบทอดอำนาจวงศ์ตระกูลเนี่ย แล้วก็แล้วก็เขียนด้วยนะว่ามีผลวิจัยของสถาบันพระปกเกล้า พบว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการสืบทอดอำนาจลักษณะแบบวงศ์ตระกูลมากที่สุดในโลก
อืม
ผมว่าถ้าทำได้โอเคมากเลยเพราะว่า
ครับแต่มันต้องหาจุดกึ่งกลางบางอย่างมันก็อาจจะ extreme ไปมันต้องมีแต่มันเป็นประเด็นที่ต้องต้อง address ต้องแก้ปัญหาเรื่องการสืบทอดอำนาจทางวงศ์ตระกูล
ครับ
แต่ว่าจะแบบรวบพี่น้องไปถึงระดับไหน
แต่ว่าไอ้นี่ถ้าถ้าถ้าเขารับนะ
ครับ
แล้วก็เขียนรัฐธรรมนูญไปเลยนะ เดี๋ยวเขียนในรัฐธรรมนูญไปเลยนะรัฐธรรมนูญเนี่ยกำลังร่างอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
แล้วถ้าเรื่องนี้สมมุติว่าเป็นสมมุติว่ากรรมการที่เขาจะตัดสินแล้วเกิดน้องเขา present ดีทั้งหลายแล้วเกิด ชนะเนี่ยต้องพาไปยื่นให้ประธานร่างรัฐธรรมนูญเลยนะ
ยื่นให้
เอาเลย
ประธานสปชเลย
เออ เนี่ย ดีกว่าไปนั่งคิดเรื่องสภาผัวเมียเอาจริงๆนะ
ได้ได้เข้ามาเลย
ครับ
ไอ้เนี่ย
ผมว่ามันมันเป็นประเด็นที่ทุกคนเห็น แต่ว่าวิธีแก้มันมันยังไม่ตกผลึกออกมาสำหรับสังคมไทย
แต่แบบนี้โอเคนะ
ครับ
เขาวาดรูปมาด้วยเนี่ยเด็กวาดรูปมาด้วย
วาดรูปมาด้วยน่ารักเลยฮะ
เออดูดูเออเออเออเด็กวาดรูปมาด้วยนะ เออ สิบสามปีอันเนี้ย
สิบสามปี
เออไม่มีที่ปรึกษาด้วย ไม่มีที่ปรึกษาด้วยอืม
ดีครับ
ชื่อเล่นชื่อไทยไทย อืม มีรูปด้วยอืมมีรูปรักชาติด้วยนี่
ดูรักชาติดี
คนนี้เขียนผมไม่เข้าใจ
อืม
เหมือนจะดี
อืม <laughs> ไอ้นี่ถามว่าให้ให้ให้สสก่อนจะสมัครสสได้เนี่ย จะต้อง ให้ไปสอบผ่านการประเมินรับรองความรู้เบื้องต้น โดยให้กกตศาลรัฐธรรมนูญร่วมกันออกข้อสอบ ทำการวัดความรู้ของผู้สมัครก่อนวันรับสมัครเลือกตั้งอย่างน้อย สิบห้า วัน ผู้ที่สอบผ่านเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ยื่นใบสมัครรับเลือกตั้ง
ดูดูน่ารักดี
<laughs> เออแล้วก็อันนี้ด้วยนะ เมื่อสอบใบประเมินความรู้แล้วเนี่ยจะต้องไปขอใบรับรองคุณธรรมจากผู้นำทางศาสนาตามศาสนาตนเองนับถือ ที่มีตำแหน่งสูงสุดในเขตเลือกตั้ง เออต้องไปขอเจ้าหน้าที่จังหวัด
เจ้าคณะเหรอ
เจ้าหน้าอำเภอนะ
เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดใช่ไหมหรือว่าเป็น
เออ
อิหม่ามประจำมัสยิดอะไรอย่างเงี้ย เรื่องอันนี้ก็น่าสนใจเขาพูดถึงเรื่อง เอ่อโรงพยาบาลของรัฐเขาบอกว่ามีไม่พอ ซึ่งจริงๆผมวันก่อนผมเพิ่งไป emergency ที่โรงพยาบาลรัฐโดน เอ่อสุนัขกัด ก็เลยต้องไปฉีดพิษสุนัขบ้าปรากฏว่าคนไข้นี่ เต็มหมดเลย เต็มแบบต้องนอนนอนเตียง
อืม
เพราะว่าผมถามเพื่อนผมเป็นหมอวันนั้นผมไปหาเพื่อนโรงพยาบาลที่เพื่อนเป็นหมอพอดีก็เขาบอกว่า คือมีคนไข้เยอะมาก แต่ไม่มีเตียง แล้วต้องเนี้ยที่นอนอยู่เนี่ยคือรอเตียงนอนอยู่ห้องฉุกเฉินเพราะหมอดูได้ก็ต้อง
อืม
แล้วก็ทำ chemotherapy ก็ต้องทำที่ เนี่ยตรงเนี้ยแถวเนี้ย
ในห้องฉุกเฉิน
ในห้องฉุกเฉิน คือเมืองไทยมีปัญหาเรื่องโรงพยาบาลแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์มหาศาลซึ่ง ที่ผลิตก็ผลิตไม่พอขนาดเราเพิ่มเพิ่มเพิ่มมาตลอดตอนนี้สมัยผมสอบ entrance ปีละพันคนที่เป็นแพทย์นะตอนนี้น่าจะประมาณพันห้าสองพัน
แต่ก็ถือว่าช้านะเพิ่มช้านะ
เออเออ
เพิ่มช้า
มันปัญหาที่กรบอกอะ
ครับ
มันไม่ใช่ว่ามันผลิตไม่พอด้วยนะผลิตผลิตไม่ใช่ผลิตไม่พอด้วยเพราะวันเนี้ยคือโรงพยาบาลรัฐเนี่ยแน่นมากถ้าไปดูนะ
มันอยู่ไปที่ไปอยู่บางที่ ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าเพราะว่าบางทีเตียงเติงเนี่ยมันมาอยู่ข้างทางเดินหมดเลยอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
มันมันมันลำบากแต่ว่าโรงพยาบาลเอกชน
ยังว่างอยู่มันมี capacity
สบาย เออเนี่ยเนี่ยมันมันมันเห็นภาพหมอก็เต็มที่นะโรงพยาบาลเอกชนแล้วยังเอาทรัพยากรโรงพยาบาลรัฐด้วยไปใช้ด้วยก็คือเอาหมอโรงพยาบาลรัฐเนี่ยไปใช้ช่วง
หมอว่าง ใช้ตอนเย็น
ใช่
ๆเออไม่ได้เย็นด้วย
วันเสาร์อาทิตย์ บางทีแบบครับมันมีบางที
ไปเวลามัน
อ๋อไม่ส่วนใหญ่ไม่นอกเวลา
ไม่ไม่ไม่ผมเห็นเนี่ยหมอเอาเอาเข้าจริงนะ
แล้วแต่คนอันนี้แล้วแต่คนแล้วแต่คน
แล้วแต่คนแต่ส่วนใหญ่ก็นอกเวลา
เออ อืมคราวนี้แล้วก็มันก็มี
เพราะแต่ว่ามันก็มองว่าเป็นการพึ่งพากันระหว่างรัฐกับเอกชนไง
เออซึ่งโอเคนะ
เพราะว่าการมีระบบนี้ก็ทำให้หมอที่หมอเนี่ยสาหมอที่อยู่ในโรงพยาบาลรัฐเนี่ยเอ่ออาจจะเงินเดือนไม่เยอะแต่ก็สามารถไปหาเงินเดือนรายได้เพิ่มจากข้างนอก
ไปหารายได้เพิ่มใช่ แล้วก็หลายทีผมเจอหมอโรงพยาบาลรัฐเขาบอกผมอย่างนี้นะว่าคุณจ่ายได้คุณมีประกันไปโรงพยาบาลเอกชนมันจะได้เตียงให้คนอื่น
ใช่ อืม
ซึ่งอันนี้หมอเขาก็ให้คำแนะนำว่าจ่ายได้มีประกัน cover หมดก็ไปโรงพยาบาลเอกชนไม่ต้องมาโรงพยาบาลรัฐ ซึ่งซึ่งซึ่งผมว่าเขาก็ refer ไขว้กันอยู่แล้วบางคนถ้าอยู่โรงพยาบาลเอกชนหมอทำโรงพยาบาลรัฐผมก็เคยเจอเคสที่หมอทำโรงพยาบาลรัฐด้วยแล้วบอกแต่ญาติไม่มีตังค์
อืม
พอแล้วเพราะว่ามันต้องแพงนะหมอก็ช่วย refer ให้เข้าโรงพยาบาลรัฐได้
อืม
คือมัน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 ใช้ไขว้กัน
มันก็เป็นภาวะพึ่งพานะจริง
ครับ ครับแต่จริงๆก็อย่างที่บอกแล้วว่าจริงๆปัญหาไม่พอ
แต่มี แต่มันมีอีกแบบมันมีอีกอันหนึ่งด้วยที่มันทำให้ไม่พอคือ
ครับ
พอหมอจะเรียนเฉพาะทางเนี่ยดิ้นรนไปเรียนผิวหนังโอ้โหดิ้นรนไปมีคอร์ส
ๆผิวหนังมันเยอะไปตอนนี้
คือมันไปเรียนในสาขาที่
แต่จริงๆแล้วผิวหนังจริงๆหมอที่เรียนผิวหนังจริงมีไม่เยอะนะ
ไม่มีจริงๆเป็นแต่หมอ train ทีหลัง train ง่ายๆใช่
หมอหมอที่เปิดคลินิกจริง หมอที่เปิดผิวหนังตอนนี้ตอนนี้
ก็มันเรียนก็
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่หมอ
เรียนจีพี
ก็คือมัน
ผิวหนัง
ธรรมดา
ก็คือมันบล็อกไงมันบล็อกก็คือคือคือสถานที่ที่ที่สอนเนี่ยที่เรียนที่ต่อเฉพาะทางผิวหนังเนี่ยมันมีโควต้าแล้วมันก็ปีหนึ่งมันผลิตได้
ใช่
น้อยมากครับ
ไม่เยอะ
ใช่
มันก็เลยทำให้กลุ่มหมอที่อยากไปผิวหนัง
อืม
ก็มันก็จะมีคอร์สสั้นๆอบรมอะไรทั้งหลายเนี่ย
ใช่ อืม
แล้วก็ มันก็พลิกไปทางโน้นไง
ใช่
ดูข้าง
เออ
เริ่มมากขึ้นค่ะหลังจากที่ประกาศในทางรายการน้องๆก็ส่งมาได้ที่ยัง
เออพลังงานสร้าง
ยังยังน้อยอยู่
เออก็ยัง ไปได้นะ เออได้
เป็นธงชาติไทย จับมือมีหัวใจด้วย
เอ๊ะมัน มัน มันเคยได้ยินป่ะ
จาก ไตรมิตร อืมน่าจะมาจากโรงเรียนไตรมิตร
การต่อขั้วที่ที่ราก
น่าสนใจครับ
ต่อขั้วอาโนดที่ราก
สร้างความ ขจัดความเหลื่อมล้ำทางสังคม
แล้วใครจะรู้เรื่องนี้ต้องมาเป็นกรรมการ
นั่นสิ
ปั่นไฟ
วัยนี้เหมาะสมกับการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์
ค่ะ
ความรักในศิลปะความกล้าคิดกล้าแสดงออกเป็นที่สุด โดยควบคู่
สาธารณสุขสิ่งแวดล้อมให้
พัฒนาควบคู่ไปกับ
ก่อน
ครับ
วิชาการอย่างสมดุล
หรือว่าดูแล้วข้างในมันไม่ใช่
มันก็กว้าง
อ๋อใช่
ผมว่าภาพกว้างใช่ครับ
ๆอืม
แต่ว่ามันไม่มีอะไรวาง
รอไว้ก่อน
มันจืดๆใช่ไหมครับ
ได้แล้วล่ะเพราะว่ามันสั้นมาก